สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้เป็นตอนที่2ตอนจบของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมคงได้รู้ถึงภาระหน้าที่สำคัญของธนาคารแห่งนี้ว่านอกเหนือจากการให้สินเชื่อแล้วยังให้คำแนะนำทั้งส่งเสริมในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับในสัปดาห์นี้จะให้คุณผู้ชมตามต่อนะครับว่านอกเหนือจากการให้สินเชื่อและคำแนะนำในการประกอบอาชีพแล้วเรื่องของการแก้หนี้ตกลงเป็นหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งของธกส.ด้วยหรือไม่การเข้าไปให้คำแนะนำเรื่องแก้หนี้ธกส.ทำอย่างไรรวมทั้งจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักหมอหนี้ที่ไม่ใช่หมอนั่นนะครับใครคือหมอหนี้หมอหนี้มีหน้าที่สำคัญอย่างไรติดตามได้ในรายการเป็นเงินเป็นทองตอนที่2ตอนจบของธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับ
ก็เรียนว่าปีนี้เราตั้งเป้าหมายที่จะอำนวยสินเชื่อเพิ่มขึ้นทั้งหมดเนี่ย60,000 ล้านบาทนะครับ ส่วนสำคัญที่เราทำแล้วก็จะทำอย่างต่อเนื่องต่อไปก็คือ ดูแลลูกค้าเก่าของเราพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งซึ่งเราจัดไว้นะครับเพื่อที่จะเชิญชวนลูกค้าเก่าของเราแต่ว่าไปใช้บริการสินเชื่อเพิ่มจากสถาบันการเงินภาคเอกชนให้กลับมาใช้สินเชื่อกับเรานะฮะที่เราเรียกเป็นโครงการ Smart Farmer เนี่ยในส่วนนี้ก็ 35,000 ล้าน แล้วเราก็จะสร้างโอกาสในการเข้าถึงให้กับพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับที่ยังเข้าไม่ถึงระบบเนี่ยนะเราจัดไว้ประมาณ 2,000 ล้านนะซึ่งเป็นรายย่อยจริงๆนะฮะใช้เงินไม่มากแต่จำนวนรายจะเยอะมากนะครับโดยเรา จะใช้กลไกที่สำคัญที่เราคิดขึ้นมานะครับว่า มีความจำเป็นก็คือหมอนี่เข้ามาเป็นตัวกลางให้นะครับแล้วก็จะใช้กองทุนหมู่บ้านเข้ามาช่วยเสริมในการให้บริการซึ่งก็จะทำให้เกิดความสะดวกมากขึ้น ในส่วนที่เป็นสินเชื่อทางด้านสถาบันเกษตรกรเราก็เตรียมเงินไว้ 8,000 ล้านนะแล้วก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็อีก 2,000 ล้านนะครับอันนี้ก็จะเป็น 60,000 ล้านทั้งหมดที่เราเตรียมไว้สำหรับดูแล พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ องค์กรที่อยู่ในภาคชนบทโดยรวมครับผม
การแก้หนี้ให้กับเกษตรกรเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นหน้าที่หลักหน้าที่หนึ่งของธกสด้วยแหละ
โอ้เป็นหน้าที่สำคัญเลยครับถือเป็นภารกิจอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าการที่ เรามีธกสเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนในระบบนะฮะธกสก็ถือว่าเป็นแหล่งทุนในระบบ แต่ว่ามีพี่น้องเกษตรกรจำนวนมาก ที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบของธกสก็จำเป็นที่จะต้องไปใช้แหล่งเงินทุนนอกระบบ
ครับ
นะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเราทำภารกิจไม่เสร็จ นะครับ เพราะฉะนั้น ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เรามีความภูมิใจปีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราได้เข้าไปสนับสนุนนโยบายที่สำคัญของทางภาครัฐ ร่วมกับธนาคาร ที่คู่กันนะฮะก็คือธนาคารออมสิน
ครับ
นะแบ่งความรับผิดชอบชัดเจนว่าธกสนะให้แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของพี่น้องเกษตรกร
แบ่งกลุ่มไปเลย
ที่ยัง ครับแบ่งฮะแล้วก็ของทางออมสินก็ให้แก้ไข หนี้นอกระบบของพี่น้องที่อยู่ในภาคเมือง นะอันนี้ก็
พ่อค้าแม่ขาย
ครับถูกต้องฮะอันนี้ก็แบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบ
ครับ
ในส่วนของธกสเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะที่ไปเป็นหนี้นอกระบบโดยการอำนวยสินเชื่อไป นะให้เขาเนี่ยเอาไปชำระกับเงินทุนนอกระบบนะหลังจากที่ได้ผ่านกระบวนการนะมีกระบวนการในการตรวจสอบหนี้ มีกระบวนการในการเจรจาประนอมหนี้กันนะ โดยทางภาค ปกครองเนี่ยโดยฝ่ายปกครองนี่เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็มีการพิจารณาในเรื่องของสินเชื่อนะแล้วก็อนุมัติสินเชื่อไปเขาก็ มานำเงินที่ได้จากธกสเนี่ยไป ชำระหนี้กับแหล่งเงินทุนนอกระบบแล้วก็โอนเข้ามาสู่ในระบบ
ครับ
ทั้งหมดประมาณ 300,000 ราย นะครับถือว่าเป็นโครงการใหญ่มากโครงการหนึ่ง
ครับ
เม็ดเงินที่เราอำนวยไปทั้งสิ้นก็ 30,000 ล้านนะครับโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณรายละประมาณ100,000นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการลดภาระ ทางด้านการเงินก็คือลดภาระดอกเบี้ยจ่ายนั่นแหละนะครับเพราะว่าคุณยุนาทราบดีนะฮะดอกเบี้ยจ่ายที่แหล่งเงินทุนนอกระบบคิดเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องร้อยละ
ครับ
5ร้อยละ 10ต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือนครับต่อเดือนนะแต่พอเข้ามาสู่ในโครงการนี้เนี่ยเสียดอกเบี้ยเพียงร้อยละ
<laughs> ต่อเดือน ครับ
1ต่อเดือน
ครับ
นะเม็ดเงินที่ประหยัดได้นะครับแล้วก็เหลืออยู่ในกระเป๋าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยปีหนึ่งก็ 4,000-5,000 ล้านบาทนะซึ่งเดิมเนี่ยเขาต้องพยายามทำหน้าที่ในการประกอบอาชีพเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องขวนขวายหาเม็ดเงินเนี่ยไปชำระกับแหล่งเงินทุนนอกระบบ
ครับ
เนี่ยเป็นความภูมิใจของพวกเรามากนะฮะที่เราได้ทำหน้าที่นี้นะครับ
ครับ จำนวนเท่าไหร่นะครับที่เข้าไปช่วยไว้
ก็ 300,000 ราย
300,000 ราย
นะเป็นเม็ดเงินก็ประมาณ 30,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรามีปรัชญานะครับในการทำงานอย่างที่เรียนกันตั้งแต่ต้นว่า
ครับ
เรามีความเชื่อว่า พี่น้องเกษตรกรอาจจะนะฮะหลังจากที่โอนมาแล้วเนี่ยอาจจะกลับ ไปใช้เงินทุนนอกระบบอีก
อาจจะกลับหวนไปเป็นหนี้นอกระบบเหมือนเดิมถ้า
นอกระบบ ถูกต้อง ฮะ
ไม่มีการปรับเปลี่ยนแนวคิดและพฤติกรรม
ถูกต้องฮะคือมีภูมิคุ้มกันไม่พอ
รวมเป็นต้นกล้าพอเพียง มาเปลี่ยนความคิดใหม่ ทำไมแบบเสี่ยงเสี่ยงเศรษฐกิจพอเพียง มาหล่อเลี้ยงชีวิตเรา
อะไรคือหน้าที่หลักของหมอหนี้บ้างครับ
ครับ ครับก็หน้าที่หลักของหมอนี่ก็คือ ในเรื่องของการที่จะ คัดเลือกนะครับคัดเลือกนะฮะแล้วก็เมื่อคัดเลือกแล้วเนี่ยก็ให้คำแนะนำเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือคำว่าหมอก็คือว่า ต้องให้ยา
อ่า
นะฮะแต่อันนี้เป็นยาทางด้านการเงินนึกออกฮะถ้าเป็นหมอทั่วไปก็เป็นยารักษานะครับแต่ว่านี้
ครับ ยากินยาทานั่นหมอทั่วไป
ครับ ยาทางด้านการเงินตำรับสำคัญที่ฝากหมอนี่ไว้ก็คือเรื่องของการ สร้างภูมิคุ้มกัน
หมอนี่จะให้ยาคือการให้คำแนะนำปรึกษา
ถูกต้องให้คำแนะนำปรึกษาเพื่อที่จะให้เขามีการปรับพฤติกรรมนะแล้วก็ทำในเรื่องที่จะทำให้มีส่วนเหลือ ทางด้านการเงินในครอบครัวให้มากที่สุดนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นตัวแทนของ
ครับ
ธกส.
อืม
นะครับเพื่อที่จะ ให้โอกาสกับ พี่น้องเกษตรกรเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาถึงระบบนี้ให้ได้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักๆของ
ครับ
หมอนี่ที่เราวางไว้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆหน้าที่ของหมอนี่เนี่ยก็คือผมแบ่งเป็น2ส่วนได้ไหมฮะ
ครับผม
ก่อนจะมาขอสินเชื่อ
ครับ
กับหลังที่ขอสินเชื่อไปแล้ว
ครับผม
ตอนก่อนจะมาเข้ามาได้รับการให้สินเชื่อจากทางธนาคารเนี่ยก็คือเป็นการให้ความรู้ให้คำแนะนำเรื่องของพื้นฐานการเงินอย่างง่ายๆ
ครับ
ทีนี้พอกระบวนการหลังจากให้สินเชื่อไปแล้วหมอนี่ก็ยังมีบทบาทสำคัญต่อยังไม่หมดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
คืออะไรครับ
ก็คือหลักๆก็คือไปให้กำลังใจ
อ่า
นะฮะก็คือเป็นพี่เลี้ยงไปตรวจเยี่ยมนะครับ คอยแนะนำนะครับถ้าเป็นสิ่งที่หมอนี่มีประสบการณ์อยู่แล้วก็แนะนำตรงเลย
ครับ อืม
นะแต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่จะต้องทำเพิ่มเติมนะซึ่งเราก็จะมีศูนย์เรียนรู้ของชุมชนซึ่งอยู่ใน
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเครือข่ายของธกส.ด้วยนะ
ธกทสนับสนุนอยู่
ธกส.สนับสนุนอยู่นะ
ครับ
หมอนี่ก็บอกว่าอย่างนั้นไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้ของชุมชน
ครับ
ก็จะได้วิธีการนะในการมาปรับตัวเพิ่มเติมนะอันนี้
นี่เป็นการใช้ภูมิปัญญาของท้องถิ่นอย่างแท้จริง
ถูกต้องครับเป็นเรื่องสำคัญมากครับเพราะว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย ก็จะทำให้ประหยัดเพราะว่าเป็นทุนที่อยู่ในสังคมอยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้ว
ครับ กระบวนการในการให้ได้มาซึ่งหมอหนี้ของธกสเนี่ย
ครับ ครับ
ไปได้มายังไงไปเชิญมาจากไหนไปคัดมายังไงฮะ
ครับ อ๋อ ครับก็อย่างที่เรียนไว้นะฮะคือ ความจริงแล้วหมอนี่เนี่ยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในชุมชนนะครับธกส.ก็จะมีสาขาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้1,000 กว่าสาขาทั่วประเทศ
ครับครับใช่ฮะเราก็จะไป สืบเสาะดูนะครับ แล้วก็จะให้ชาวบ้านนี่เขาได้เสนอด้วยนะครับ ว่าคนนี้นะเขาคิดว่าน่าจะทำหน้าที่หมอนี่นี้ได้นะครับ
แต่ละหมู่บ้าน
ครับเขาก็เสนอมานะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จทั้งสิ้นนะฮะชาวบ้านเคารพนับถือนะฮะซึ่งเราก็เลือกมานะฮะหมู่บ้านละหนึ่งท่าน
แต่ละหมู่บ้าน ก็เสนอมา
นะฮะหนึ่งหมู่บ้านละหนึ่งท่านแล้วก็เราก็เชิญนะ หมอนี่เหล่านี้เนี่ยนะครับมาพูดคุยกันว่าอยากจะให้หมอนี่เนี่ยช่วยในกระบวนการนะฮะที่จะให้ พี่น้องเกษตรกรที่ยังเข้าไม่ถึงระบบเนี่ยได้เข้ามาสู่ในระบบนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะลดความแปลกแยก นะความไม่คุ้นเคยนะคือปกติก็จะมีเหตุผลส่วนหนึ่งว่ามีพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายย่อยๆเนี่ยนะครับ ไม่กล้ามาที่แบงค์นะครับเนื่องจากว่าโอ้โหเห็นตึกรามสีอะไรเงี้ยนะฮะสีสันสวยงามเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าอะไรเงี้ยนะฮะ
เดินผ่านก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้ว
ครับครับครับ ก็ยังมีนะฮะยังมีแต่ก็ใช้ว่าก็ยังไม่ต้องมาที่แบงก์ก็ได้นะครับให้ไปพบปะกับหมอนี่ที่อยู่ในชุมชนนะซึ่งเขาก็จะคุ้นเคยกัน
ครับ ครับ
นะแล้วก็ผ่านกระบวนการที่เราเล่ากันเมื่อสักครู่นี้
อ่า
นะแล้วก็คิดว่าตรงนี้ก็จะช่วยนะครับเพราะว่าก่อน ทั้งก่อนนะที่จะเข้าสู่ระบบแล้วหลังจากที่ได้รับสินเชื่อไปแล้วนะหมอนี่ก็เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วก็เป็นคล้ายๆเหมือนเสมือนกับพี่เลี้ยง นะครับที่จะคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษานะซึ่งคำแนะนำคำปรึกษาเหล่านี้เนี่ยก็เกิดจากประสบการณ์ของท่านนะที่ทำแล้วสำเร็จ
ครับ
นั้นชาวบ้านก็เห็น
ครับ
นะชาวบ้านก็จะเชื่อนะผมคิดว่ากระบวนการนี้ก็เป็นกระบวนการที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมของเราก็คือ การที่คนมีความเอื้ออาทรต่อกันนะ
สังคมไทย
ครับเป็นสังคมไทยนะซึ่งคิดว่า
ฮะ
โครงการนี้จะช่วยนะครับทำให้ได้มีการ
ครับ
เอื้ออาทรต่อกันนะซึ่ง เราจะพยายามทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วก็คิดว่าจะเป็นกลไกสำคัญ
ครับ ครับ
ในการทำงานในปี 2554 นี้
ฮะ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนัก
อ๋อไม่มี มีแต่ได้ได้ก็ได้อย่างลงทุนมะม่วงนี่ถึงปีเราก็เก็บ ทุกปีไป
โอ้ยทีแรกเลยอ่ะ360,000นะคันแรกเลยเสียมากเลย เรียกว่าไม่ได้แทบไม่ได้เงินคืนเลยตอนนี้เราคือว่าเราทำนาเขาใครเขาให้เราทำนาตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งเราก็ทำ แล้วเราก็ได้มาง่ายได้เงินนานี่มั่งมาอะไรมั่งก็มาใช้ จ่ายอย่างนี้มันได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเลยมา จนกระทั่งเนี่ยคันเนี่ย1.8 ล้านไม่ได้กู้เลย เกี่ยวมั่งเงินข้าวมั่งไม่ได้กู้ ไม่ก็ได้กู้ธกสเลยมากู้ธกสช่วง รถสองคัน
มือเท้าไม่งอแล้วจะท้อไปทำไม ก็เมื่อหัวใจ ยังไม่หยุดเดิน วาสนาคงไม่ส่งบัตรเชิญ
เมื่อตอนที่เราเริ่มโครงการจำนำ เมื่อประมาณ20 กว่าปีก่อนนะครับสมัยท่าน
ครับ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีเริ่มจากข้าวเป็นพืชแรกนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าข้าวราคาตกมากเหลือเกวียนละประมาณ 2,000 บาท
อืม
ชาวนาบอกไม่รอดนะครับขายเกวียนละ
ครับ
2,000 เราหาวิธีการมาเยอะในที่สุดก็ไม่มีใครตอบได้ไปช่วยอะไร เพราะทุกคนไปยึดหลักที่บอกว่า demand supply
อืม
เมื่อมีของเยอะก็ต้องราคาต่ำถ้ามีของน้อยก็ราคาสูง
ราคาต่ำ ค่าสูง
ไม่รู้จะทำยังไง ก็ธกส.ก็เลยอาสาบอกว่า ธกส.จะดึงข้าวออกจากตลาด
อืม
นะครับเราก็บอกว่า
ครับ
จะให้ตีราคาข้าวแล้วก็จ่ายเงินให้ก่อน
อืม
ประมาณ
ครับ
80% ของราคาข้าวนั้น นะครับเก็บไว้ในยุ้งฉางของเขานั่นแหละนะ
อืม
หลังจากนั้นแล้วอีก 3-4 เดือน เมื่อราคาข้าวขึ้น
อืม
ชาวนาก็ไปขาย
ครับ
นะครับแล้วก็เอามาใช้หนี้คืน 80% นั้น
ครับ
ส่วน 20 ก็เป็นของเจ้าของ
ครับ
แล้วปรากฏราคาขึ้นทันทีนะครับ
อืม
เพราะปีนั้นเนี่ยข้าวหายจากตลาดหมดเลย
ครับ
ผมจำได้เจ้าของโรงสีโทรมาหาผมจากเชียงรายเขาบอกโอ้ยธกส.ทำอะไรเนี่ยนะ
อา
ไปซื้อข้าวที่ไหนก็ติดหมดเลยบอกเนี่ยข้าวธกส.แล้วจำนำหมดแล้วนะ
ครับ
ข้าวคือราคาเพราะว่าผู้ส่งออกไม่มีข้าวส่งออกตามสัญญานะครับก็ต้องมาเร่งซื้อ
อืม
ตอนแรกๆเนี่ยธกส.มีหน้าที่ตอนมือสุดท้าย คือเมื่อหากว่า หน่วยงานเกษตรซึ่งก็จดทะเบียนเกษตรกรแล้วก็โรงสีจะทำหน้าที่รับข้าวนะครับแล้วก็ออกใบประทวนโดยองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือองค์การคลังสินค้าอตก.หรือคส.
ครับ ครับ
เขาก็จะให้ใบประทวน คือใบเหมือนตั๋วจำนำนะครับ
ครับให้กับชาวนา
แล้ว ให้กับชาวนา ชาวนาก็เอาใบประทวนหรือตั๋วจำนำนั้นไปขึ้นเงินที่ธกส.
อืม
เราก็มีหน้าที่จ่ายเงิน
ครับ
ให้กับเกษตรกรเท่านั้น ผมคิดว่าควรจะมีการจำนำประกอบด้วย
ต้องควบคู่ทั้งสองอย่าง
ห้ามเลือกบอกว่า พอมีประกันรายได้แล้วห้ามมีจำนำเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปัญหา เพราะว่า
มันควรจะทำควบคู่กันไป
ทำควบคู่กันไป
ทั้งจำนำและประกัน
ใช่ครับ แต่จำนำให้ไปทำเฉพาะช่วงที่ราคาต่ำผิดปกติ ประกันรายได้จะเป็นตัวที่ใช้ได้เป็นมาตรการหลักได้ แต่ ผมคิดว่าควรจะมีการจำนำประกอบด้วย
ต้นกล้าพอเพียง ใช่มีแต่เพียงต้นกล้า เราต่างคนต่างมา รวมเป็นต้นกล้าพอเพียง ต้นกล้าพอเพียง ใช่มีแต่เพียงต้นกล้า เราต่างคนต่างมา รวมเป็นต้นกล้าพอเพียง ต้นกล้าพอเพียง ใช่มีแต่เพียงต้นกล้า เราต่างคนต่างมา รวมเป็นต้นกล้าพอเพียง
เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน
เพราะอยากเห็นใจมากมายของคนไทยกลับคืนสู่ความสุขอีกครั้ง กระบวนการพลิกใจจึงเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ร่วมกันของปตท.
อยากให้ความสุข
และชุมชน
กลับคืนมาใหม่ ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง อยากให้ความสุข กลับคืน
วันนี้โครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบล วิถีพอเพียงของปตท.และภาคีเครือข่ายได้พลิกใจชุมชนสำเร็จแล้วมากมาย
ใจ
และจะเป็นแรงสำคัญที่จะร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืนต่อไป
มีเรื่องต้องใช้เงินใช้สินเชื่อรถช่วยได้กสิกรไทยสิครับ ขออนุญาตนะครับ ครั้งแรกของวงการกับปรากฏการณ์ข้อเสนอลดต้นลดดอก ทุกครั้งที่ผ่อน เมื่อเงินต้นลด ดอกเบี้ยลดตาม เพื่อให้คุณจ่ายดอกเบี้ยน้อยลง แล้วยังคืนดอกเบี้ยให้อีก 2 เดือนด้วย ธนาคารยังไม่ปิดนะครับ
ลดต้น ลดดอก ต้องสินเชื่อรถช่วยได้กสิกรไทย
ถึง 15 ตุลาคมนี้
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ช่วง เรื่องลด เรื่องเล็ก
ตอนนี้ครับเราได้ปรับกระบวนการคำนวณดอกเบี้ยใหม่นะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยผ่อนชำระเบาลงจริงๆ จากเดิมนะครับที่เป็นดอกเบี้ยแบบ fix นะครับและก็เขาเรียกว่า flat rate นะครับตอนนี้เราได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็นสินเชื่อรถช่วยได้เกษตรกรไทย อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนี้เนี่ยเราจะคำนวณเหมือนของสินเชื่อบ้านนะครับดังนั้นลูกค้าเนี่ยนะครับจะได้ รับการคิดดอกเบี้ยที่เป็นธรรมมากที่สุดนะครับก็คือว่าเมื่อลูกค้าผ่อนชำระไปแล้วเงินส่วนหนึ่งจะไปตัดเงินต้นเมื่อเงินต้นลดลงนะครับเราก็จะมีการเอาเฉพาะเงินต้นที่คงเหลือมาคำนวณดอกเบี้ยนะครับดังนั้นเงินต้นลดดอกเบี้ยก็ลดนะครับ เราได้นำข้อดีนะครับของสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์และของสินเชื่อกู้บ้านนะครับมาผสมผสานกันนะครับ
ช่วง เรื่องรถเรื่องเล็ก
เงินฝากชนิดนี้เนี่ยมีคู่กับธนาคารออมสินมานานแล้วตั้งแต่ปี 2486 นะครับคราวนี้เนี่ย เงินฝากประเภทนี้เป็นประเภทเงินฝากพร้อมกับได้รับการคุ้มครองชีวิตเปรียบเสมือนกับเงินฝากบวกประกันชีวิตตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ออมสิน 6/2 นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเราออกมาเนี่ย ให้ได้รับผลตอบแทนสำหรับผู้ฝากเงินเนี่ยที่คุ้มค่าเลยนะครับ
สำหรับเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตและครอบครัวแบบออมสินเพิ่มพูน 6/2 เป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ค่ะ ซึ่งมีระยะเวลาคุ้มครองชีวิต 6 ปี ส่งเงินฝาก 2 ปี อัตราส่งเงินฝากเท่ากันทุกอายุค่ะ เหมาะสำหรับผู้ฝากที่ต้องการออมทรัพย์พร้อมทั้งได้รับเงินปันผลในอัตราที่สูงและไม่ต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพค่ะสำหรับผลประโยชน์กรณีมีชีวิตอยู่มีดังนี้
เดือดร้อนถ้าหากเราออมมีออมไม่มีอด
เงินมีไม่ต้องเดือดร้อน
ในภาวะที่เงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ยผมคิดว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ต้องการออมเงินนะครับในระยะยาวแล้วยังได้รับการคุ้มครองเงินฝากนะครับแล้วได้รับการคุ้มครองสำหรับประกันชีวิตไปด้วยนะครับท่านได้หลายต่อนะครับ1ดอกเบี้ยสูง2ก็คือว่าท่านได้รับการประกันเงินฝาก3ท่านได้รับการคุ้มครองชีวิตก็คือประกันชีวิตไปด้วยครับ
มีออมไม่มีอด ไม่มีอดเพราะมีออมชีวิตจะไม่เดือดร้อนถ้าหากเรา
เมื่อก่อนทะเลแถบนี้แทบไม่มีปลาเลย พ่อบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป คงต้องออกไปรับจ้างในเมือง จนวันหนึ่งพี่ๆจากธนาคารออมสินก็เข้ามาสนับสนุนการสร้างปะการังเทียม
โครงการออมสินสร้างบ้านปลารักษาทะเลไทย โดยธนาคารออมสิน
ขอบคุณธนาคารออมสินค่ะ
คุณผู้ชมครับ การไม่มีหนี้นี่เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการก่อหนี้อย่างสมเหตุสมผล ก่อหนี้เพื่อการประกอบอาชีพ นั่นถือว่าสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นการก่อหนี้เพื่อความฟุ้งเฟ้อเพื่อความฟุ่มเฟือย อย่างนี้ไม่ควรก่อหนี้เป็นอย่างยิ่งเลย ช่วงนี้จะให้คุณผู้ชมไปฟังนะครับว่าเกษตรกรที่เป็นหนี้เนี่ยอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้ต้องเป็นหนี้ โดยเฉพาะการเป็นหนี้นอกระบบนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าแล้วการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กลับเข้ามาสู่ระบบให้หลุดพ้นจากวงจรหนี้เนี่ยจะทำได้ไหมจะทำได้อย่างไร ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
เราต้องไม่โง่เขลา อย่าหลงผิดคิด
คือถ้าย้อนกลับไปถึงสาเหตุนะฮะในฐานะที่คลุกคลี
ครับ
กับลูกค้าที่เป็นเกษตรกรมาโดยตลอด
ครับ
โดยส่วนตัวของคุณลักษณ์ก็ร่วม 30 ปีเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ครับ ผมสงสัยแล้วก็อยากรู้จริงๆว่าตกลงแล้วอะไรคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกษตรกรต้องหันไปหาหรือต้องหันไปก่อหนี้นอกระบบ
ฮะ ครับ ครับ
ต้องไปหาเงินกู้นอกระบบ
อ่า
สาเหตุสำคัญเป็นเพราะอะไรครับ
ครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรเนี่ยนะครับเหตุผลหลักที่สำคัญ 2-3 ประการนะครับประการแรกก็คือเรื่องของ ความผันผวนทางด้านราคา อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรขายสินค้าในราคาที่ต่ำลงนะ
บางปีก็ข้าวแพง
ครับฮะครับข้าวถูกครับผม
บางปีก็ข้าวถูก หรือบางปีข้าวแพงแต่น้ำน้ำท่วม
ครับผมฮะ
นะก็จะมีปัญหาเรื่องความผันผวนของราคา
อันนี้เขาเรียกความผันผวนทางด้านราคาแต่ว่าที่คุณยุทธนาพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือครับเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดจากเทวดานะครับเทวดาบางปีก็ให้น้ำมาเยอะมากนะบางปีก็ไม่ให้น้ำมาเลยอันนี้ก็เกิดเป็นภาระครับอันนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญ
ครับ ดินฟ้าอากาศ อีกตัวแปรหนึ่ง อันนี้เป็นอีกตัวแปรหนึ่ง ครับ
นะฮะ สิ่งที่ เรามักจะได้ยินอีกอันหนึ่งนะครับเสมอแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ดีขึ้น ก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะฮะของครอบครัวที่เกิดขึ้น
ครับ
นะเนื่องจากคนไม่สบายคนในครอบครัวไม่สบายบ้างนะครับจำเป็นต้องใช้จ่ายอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่เราเคยได้ยินในอดีตแต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่า
ครับ
ทางภาครัฐก็มีหลักประกันเรื่องสุขภาพให้นะฮะนี่ก็เข้ามาช่วยนะแต่ว่าสองหลักสองอันนี้นะครับก็คือ เรื่องของราคากับเรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับซึ่งก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ครับ
ต้องขาดทุนจากการดำเนินงานพอขาดทุนปุ๊บเนี่ยเข้าไม่ถึงระบบปุ๊บก็ต้องไปที่ แหล่งเงินทุนนอกระบบนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพยายามช่วยกันในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าถึงนะครับ
ครับ แล้วเวลาเกษตรกรเป็นหนี้ทีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนี้ก้อนใหญ่เลยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ผมคิดว่าก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับดูถัวเฉลี่ยของเงินกู้ของธกสเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 80,000 บาทต่อรายนะครับซึ่งอันนี้ก็
ครับ
ถ้าในภาคอีสานก็จะน้อยกว่านี้มากนะฮะแต่ว่า
เฉลี่ยแล้วเกษตรกรที่เป็นหนี้นอกระบบ
นะฮะครับ
รายหนึ่งประมาณ7-8 หมื่น
อ๋อไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะอันนี้เป็นสินเชื่อที่เป็นหนี้อยู่กับธกส
ครับ
อันนี้เป็นหนี้ในระบบโทษถ้าเป็นหนี้นอกระบบนี่ถ้าเราดูจากประสบการณ์ที่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี่นะฮะก็ประมาณ100,000
100,000 ประมาณแสน
แสนรายนะแสนบาทต่อราย
ครับ
นะครับอันนี้ ก็จะเป็นส่วนที่เราเข้าไปช่วยทำในครั้งที่ผ่านมานะก็ถือว่า
จาก 2สาเหตุสำคัญ
ครับ
หนึ่งก็คือความผันผวนของราคาสินค้าเกษตร
ครับ ฮะ ครับ
นะซึ่งจะมีขึ้นมีลงเนี่ยแต่ละปีอาจจะแตกต่างกันไป
ครับ
2ก็คือความปรวนแปรของสภาพดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าฝนแล้ง
ครับ
ก็ส่งผลต่อพืชผลและก็ส่งผลต่อรายได้ของเกษตรกรด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
อันนี้เป็น2เหตุผลสำคัญ
ครับผม
ที่ทำให้เกษตรกรต้องหนีไปหาไปก่อหนี้นอกระบบ
ครับผม
ไปหาเงินนอกระบบมาใช้
ฮะ ครับช่วงหลังๆก็จะมี เหตุผลที่ผมคิดว่าไม่มากนะครับไม่มากก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเกินตัว
ครับ
นะอันนี้ก็
ความฟุ้งเฟ้อ
<laughs> ครับอันนี้ก็พอมีเห็นบ้างนะครับพอมีเห็นบ้างซึ่ง
ครับ
อย่างที่เรียนไปนะฮะเราพยายามรณรงค์ในเรื่องของ การนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้า มาถือปฏิบัติ
ครับ
ก็อยากจะเรียนคุณยุทธนาว่า อันนี้ก็ ก็เป็นความภูมิใจอันหนึ่งของพวกเราที่อยู่ที่ธกส.นะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าสิ่งที่ผมได้เรียนไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ได้มีการคัดเลือกหน่วยงานเขาเรียกเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่ ราชการส่วนกลางขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
ที่ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาถือปฏิบัติทั้งในส่วนขององค์กรพนักงานและก็ลูกค้าเนี่ย นะแล้วก็ได้มีการคัดเลือกนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะแล้วก็เขาก็ดูแล คัดเลือกจากหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยนะเขาก็คัดเลือกธกส.นะครับ
ครับ
ว่าธกส.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ มีข้อมูลเชิงประจักษ์ในการ สนับสนุนส่งเสริมให้ มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาถือปฏิบัติ
แล้วอะไรล่ะที่ทำให้หลังจากเป็นหนี้นอกระบบมาแล้วได้รับการฟื้นฟูได้รับการช่วยเหลือแล้วเนี่ย
ครับ
จึงยังกลับไปเป็นหนี้นอกระบบเหมือนเดิมหรือว่าหนีไม่พ้นหลุดไม่พ้นหนี้นอกระบบสักทีจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ ครับ
จากประสบการณ์ตรงที่เจอเลยนะฮะ
ครับผมก็อย่างที่ผมเรียน
มีใช่ไหมฮะ
มีครับก็อย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะครับก็คือว่า ความไม่พอเพียง นะครับถ้าไม่ใช่เหตุผลที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะว่าเป็นเรื่องราคาเป็นเรื่องของ
ดินฟ้าอากาศ
ดินฟ้าอากาศเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความไม่พอเพียงก็
ครับ
คือใช้จ่าย มากกว่ารายได้ที่ได้รับนะซึ่งตรงนี้ก็ความจริงก็อยากจะฝาก คุณยุทธนาพันธ์ผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
ผมก็ได้รับการ สอนนะครับจากทาง เจ้าหน้าที่จากสถาบันการเงินระหว่างประเทศเนี่ยมาอยู่ที่ธกส.
อืม
เป็นผู้หญิงนะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินชนบทคนหนึ่ง ชื่อคุณแมรี่นะครับ เธอก็บอกว่าที่เยอรมันเธอเป็นชาวเยอรมันนะ ที่เยอรมันเนี่ยตอนที่ เยอรมันต้องเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสียหายครั้งรุนแรงที่สุดเลยนะฮะ การฟื้นทั้งในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของประเทศเป็นเรื่องลำบากมาก
เยอรมันในฐานะผู้แพ้สงคราม
ผู้แพ้สงครามในครั้งนั้นนะครับ
ในสงครามโลกครั้งที่สอง
ถูกต้องครับถูกต้องนะแต่ว่าสูตรที่เธอให้เนี่ยนะฮะก็จะแตกต่างจากสูตรที่เรารู้กันนะฮะ คือเรามักจะบอกกันว่าเมื่อมีรายได้แล้ว เอาไปใช้จ่ายนะฮะที่เหลือ